คิดแบบนี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจอสังหา นะคะ บังคับเลยว่าต้องคิดแบบนี้ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะส่วนใหญ่เนี่ยคือ ปัญหาของการเข้ามาทำในธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่ ตัวมันนะไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือความคิดของคนที่จะเข้ามาเนี่ยคือปัญหา คือคิดแบบคิดลบคิดว่าทำไม่ได้หรอกคิดว่าโอ้คนอย่างฉันเนี่ยนะเหมือนคิดดูถูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่มีเงินฉันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือมีข้ออ้างแล้วก็มีความคิดที่ไม่ดีเต็มไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะคะอย่างแรกก็คือคุณต้องคิดว่าคุณทำได้ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ไปหาทางทำให้ตัวเองเชื่อนะคะซึ่งวิธีการที่จะทำให้ตัวเองเชื่อได้ก็คือไปหาคนที่ประสบความสำเร็จด้านนี้ที่คุณแบบจับต้องได้นะถ้าแบบคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆเลยก็คือแบบว่าเหมือนคุณตาโนชิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลงทุนในธุรกิจอสังหานะคะจริงหลายแบบมหาเศรษฐีในประเทศไทยทั้งนั้นนะคะหรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไกลตัวใช่ไหมก็อาจจะเป็นแบบคนที่คุณรู้จักก็ได้นะมันน่าจะมีสักคนที่แบบว่า ซื้อลงทุนปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณลองไปหาดู แล้วคุณก็ไปลองคุยกับเขาดูก็ได้แต่รับรองเลยว่าตอนเริ่มเขาก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก แต่พอเขารู้ว่ามันทำยังไงแล้วเขาก็ทำอย่างต่อเนื่องค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆจนมันก็ร่ำรวยแล้วก็แบบมั่งมีขึ้นมานะคะ หรือแม้แต่ตัวจ๋อเองเนี่ยจริงๆอาชีพจ๋ออาชีพที่จ๋อรักที่สุดแล้วก็เป็นอาชีพหลักของจ๋อก็คือจ๋อเป็นนักร้องนะคะ จ๋อร้องเพลง แล้วก็จ๋อสอนหนังสือแล้วจ๋อก็เป็นนักลงทุนนะจ๋อลงทุนในธุรกิจอสังหานะคะแล้วก็เป็นเอเจนต์ด้วยนะคะ จ๋อเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่จ๋ออยากจะบอกคุณว่าจริงๆใครก็ทำได้จริงๆนะคะแม้แต่นักร้องเนี่ย แล้วก็แบบเด็กอายุ 28เงี้ยยังลงทุนในธุรกิจอสังหาได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากเกินไปมันแค่ต้องฝึกฝนมันแค่ต้องเรียนรู้ มันก็มี เขาเรียกอะไรบางอย่างที่คุณต้องรู้ก่อนที่คุณจะลงมือทำแล้วพอคุณลงมือทำแล้วคุณก็ทำต่อเนื่องค่อยๆฝึกค่อยๆพัฒนาประสบการณ์แล้วคุณจะทำมาได้สำเร็จ นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องคิดก็คือต้องคิดว่าคุณทำได้ ถ้ายังไม่เชื่อก็ไปหาทางทำให้ตัวเองเชื่อ โดยการที่ไปดูแบบอย่างคนที่เขาประสบความสำเร็จ นะคะ เสร็จแล้วเริ่มต้นง่ายๆนะคะก็คือเริ่มต้นจากอะไรที่มันใกล้ตัวคุณ นะเช่นอาจจะเป็นหนังสือนะคะหนังสือ เดี๋ยววันไหนจะเอาหนังสือมาให้ดูว่าแบบอันไหนดีนะคะหรือเป็น YouTube ก็ได้นะคะคุณลองไปติดตามหลายๆช่องนะคะเขาก็เพื่อให้คุณแบบว่าลองดูซิว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องคิดก็ได้นะว่าทำไม่ทำหรืออะไรแบบอย่างเงี้ย คือไปลองดูก่อนว่า ฟังแล้วเป็นยังไงเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าโอกาส ในธุรกิจอสังหาจริงมันค่อนข้างเสี่ยงต่ำ นะคะ และถึงตอนนี้ถึงจะเป็นยุคโควิดมันก็ยังทำได้ นะ ก็เลยอย่าปิดกั้นตัวเองนะต้องคิดไปเลยว่าฉันทำได้ นะคะแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง นะคะแล้วก็อย่าดูถูกตัวเอง อะไรอีก เงินไม่ใช่ปัญหาค่ะ ความคิดเนี่ยแหละคือปัญหา อีกทีนะเงินไม่ใช่ปัญหา ความคิดเนี่ยแหละคือปัญหาทำให้คุณไม่สามารถจะเริ่มต้นทำธุรกิจอสังหาได้นะไม่ว่าจะเป็นเอเจนต์ไม่ว่าจะเป็นลงทุนหรืออะไรก็ตามนะคะ อย่าให้ความคิด มาบล็อกความสำเร็จคุณ ขอบคุณค่ะ